นี่ครับทุกคน login ใหม่นะเป็นของอีเวนต์ Baki นะครับ ซึ่งผม login ละสองวันอันนี้วันที่สามแล้วนะครับ ก็ได้ดัมเบลนะครับไปสุ่มตู้ของอีเวนต์นะครับ แล้วก็จะมีเจ็ดตัวละคร Baki ครับวันที่ห้าเออ แล้วก็วันที่สี่นะครับแจกจั่วทองแจมอยู่ ซึ่งเจ้าตู้ Baki เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บไว้สุ่มตอนที่มันมีการตีนะครับ ทุกคนมันจะได้ไม่เกลือจนเกินไปนะทุกคน มาครับทุกคนผมจะรู้ด่านอย่างนั้นทุกคน ด่านชื่อว่า วี เอส Kaoru Hanayama นะครับ ชื่อด่านเป็นด่านระดับสองดาวเอ้ยแสดงว่าด่านจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ ทีมนี้นะทุกคนนี่ครับทีมที่ทีมที่ผมจะเอาไปนะครับเป็น combo massive damage นะครับ แล้วก็มี combo ลบ cooldown นะครับ แล้วก็มี combo massive damage อันหนึ่งนี่ครับอีก combo หนึ่งเป็น massive damage เหมือนกันนะครับ ก็คือแบบตัวที่ตีเป็น massive damage เนี่ยมันจะตีแรงขึ้นแบบเยอะมากๆนะครับ ซึ่งมันจะแบบสุดยอดมากสำหรับผม เราก็ไปเล่นกันเลย ด่านแรกนะครับ ด่านสองดาวก็จะง่ายๆเลยชิวๆเลย เริ่มมาปืนใหญ่ผมเฮ้ยนึกว่าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ โอเคเปลี่ยนมา เป็นตัวสีแดงครับอันนี้ก็เป็นเคอร์เรแคนแคนไป น่าจะง่ายๆทีเดียวแตกในบ้านอุ้ยมาแล้ว บ้านแตก <laughs> เอ็กออดท่าไม่เสร็จเลยเจ้าบอส มาตอนด่านที่สองนะครับ เป็นด่านระดับสามดาวแล้ว ดาวเพิ่มขึ้นเร็วมากนะครับทุกคน ไปเลย ลุย ดัมเบลสีทอง เอาไว้ไปสุ่มตู้ สุ่มนี้ครับ ตู้กิจกรรมเอาละค่ะเอาลุ อุ้ย <laughs> โอเคครับ ง่ายอยู่ได้ดัมเบลบานหนึ่งครับเยี่ยมไปครับด่านที่สาม สี่ดาวได้ เอ็ก พี ห้าหมื่นครับ ไปทุกคนลุย ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมส่งเคอเรียไปน่าจะชิวๆเลย เคอเรียแคนแคนรับมือไหว เรียบร้อยเอาบอลมาแล้ว Kaoru ฟาดมาไปที แต่เราชิวจัดครับทุกคนส่งนี่ไปเลย นักเต้น อิดน่าจะฆ่า Kaoru แตกไปในไม่กี่ช็อต อุ้ยอึดเหมือนกันนะ Kaoru โคตรอึดทุกคนทำเป็นเล่น Kaoru อึดมากนะครับทุกคน โคตรอึดอะตีตั้งนานเล่นต่อไม่ได้ครับต้องใช้วิตามินกดกดเลย แคตตามินไม่ใช่วิตามินเรียกผิดอีกแล้วครับทุกคนขอโทษด้วยและ Legendary Dumbbell หนึ่งอัน ลุย ไปเลยครับทุกคน อย่างนี้ผมว่าอิทเนี่ยน่าจะเป็นตัวแบกเราแล้วทุกคนเจ้าอิทนักเต้น เพราะว่า Kaoru มันเป็นแบบตัวไม่มีธาตุนะทุกคน ไม่มีสี ตัวแบกเราเป็นคานี่ละเป็นอิทละอิทไปจัดการ Kaoru เร็ว จัดการตีครั้งที่หนึ่งตีครั้งที่สองตีครั้งที่สามบ้านแตกแล้ว Kaoru ยังไม่ตายเลยครับทุกคนเฮ้ยด่านด่านนี้มันง่ายเลยนะทุกคนถ้าเราแบบมีตัวตี เอ แอล อี ไปกันต่อครับกดแคตตามินเลย ไม่รอ ด่านนี้ครับด่านที่ห้าระดับหกดาวได้ เอ พี สองแสนห้าหมื่นนะครับ ไปครับลุยกัน ลุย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  เริ่มมาเหมือนเดิมเลย เคอเรียไป แล้วก็แคนแคนครับ แล้วก็อัพเงินด้วย อุ้ย ผมอัพเงินอยู่รัวเกินไม่เป็นไร ได้อยู่ นี่ไปครับ อิทนักเต้น จากการเจ้านี่เลย คาอุรุ อุ้ย อิส อิสจะเป็นลมแล้ว อิสจัดการเร็ว ลาก่อน อิสนักเต้น เป็นลมมาแล้ว อิสนักเต้นแตกพ่ายครับทุกคน เราค่อยๆส่งตัวไปแล้วกัน อุ้ย คาอุรุตาย โอเคครับ ได้อยู่ ชนะแล้ว อุ้ย ได้ mission นะครับทุกคน เดี๋ยวออกไปดูนะ เป็น quest ครับทุกคน นี่ของกิจกรรมนะครับ ของ Baki เล่นด่าน Baki collab ห้าครั้งครับ ได้ตั๋วเงิน อุ้ย รับเลย โห ต้องเล่นเรื่อยๆนะทุกคน สูงสุดคือนี่ห้าสิบครั้งเลย รวมกันทั้งหมดกี่ตั๋วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตั๋วเงินนะครับ แจ่มอยู่นะครับ ตั๋วเงินห้าม ไปครับ ไปกันต่อครับ แคตตามินกดเลย ไป ด่านที่หกนะครับ เป็นระดับเจ็ดดาว ได้ดัมเบลอีกแล้ว แจ่ม อยากได้ดัมเบลเยอะนะครับ ไปสุ่ม เริ่มมาครับ เคอเรียกับแคนแคนเหมือนเดิมตามสูตร อุ้ย ทำไมเป็นหมาดำเนี่ย ด่านเปลี่ยนนะครับ กลายเป็นหมาดำกับ กับ โอ้โห ตัวนาค ขาวรั่วมาครับ จิงโจ้ดำ นี้ผมต้องเปลี่ยนทีมไหมเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนทีมนิดหน่อยครับ ในอนาคต มันมีแต่ตัวสีดำมาทุกคนด่านนะ มีตัวสีดำนะครับ กับตัวนาค บอสไม่เขารู้เหมือนเดิม แต่ว่าลูกน้องมันเปลี่ยนครับ เจ้าพีออนทั้งหลาย สู้ๆ ทหารของฉัน ไม่ทหารเมียของฉัน สู้ๆ เออแย่เนี่ย เราจะโดนหมาดอบบี้เล่นงาน เราไม่มีตัวตั้งสีขาว เอ้ย ตัวตั้งสีดำเลย มาแล้ว แคนแคน ไม่ใช่แคนแคนอีท เอ้ย อีทจัดการ Kaoru ด่วนๆ โดนทีเดียวเป็นลมเลยครับ อีท โอ้โห Kaoru แม่งเดือดจัดเลยว่ะทุกคน Kaoru เดือดจัด นี่ไปเลย หุ่นยนต์ จัดการ Kaoru เดียวนี้ แย่แล้ว แย่แล้วทุกคน มันไม่ล้มสักทีนึง ล้มให้หน่อย อิทไปอีกรอบ ปืนใหญ่จัดการไปที อิทเต้นรัวๆ อิทเต้นรัวๆ อิทเต้น please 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 เต้นรัวๆ อิทตายไปตั้งนานแล้วนี่ว่า ไม่นะ ด่านนี้มันตึงได้ยังไงเนี่ย ด่านแค่หกด่านหกเองนะ อย่าตึง ขอร้องละ เย้ ตายทั้งที ไปทุกคน แมวของฉัน ไปตีบ้านมันเร็ว ต้องเปลี่ยนทีมทุกคน งั้นเราโดนเล่นงานแน่ด่านต่อไปเนี่ย แค่นี้ตึงได้ยังไงเนี่ยมันด่านเจ็ดดาวเองนะเจ็ดหรือแปดเนี่ยแหละ มาครับทุกคนมาเข้าทีมใหม่เรียบร้อยแล้วกดกันต่อเลยครับแคตตามินกดต่อเลย แล้วก็ลุยครับด่านระดับเจ็ดนะครับเวลเจ็ดระดับแปดดาวได้ เอ พี ห้าแสนครับลุยเลย เมื่อกี้เราเกือบเมื่อกี้เราแอบตึงได้ยังไงเนี่ยมันด่านแค่เจ็ดดาวไปกันครับทุกคนกับทีมใหม่ของผม ครับเป่าตังไปเลยแคนแคนไปเอ้ยใจส่งแคนแคนไปเอาเงินไว้เออสวย ขอบคุณมาที่ตี แต่ตัวหน้านี้ต้อง เคลียร์มาด้วยแคนแคนครับอืมได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ได้อยู่ครับแต่ว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้ เอาลูกมาแล้วเขาลูกมาแล้ว ต้องส่งทุกตัวที่อยู่แถวล่างไปนะครับ สแปมแถวล่างมาเรื่อยๆ อารุจะตี knockback โอเค ตีช้าลงไปอีกขั้นโอ้โหดีอาร์เราเป็นลมเลยทุกคน เหมือนดีอาร์จะไม่ work ทุกคนเราเป็นเดี๋ยวไม่เปลี่ยนตัวรอบหน้าครับเปลี่ยนตัวรอบหน้าโอเคไม่เป็นไรดีอาร์ นายจะเก่งในด่านอื่นที่ไม่ใช่ด่านนี้ ฉันขอโทษดีอาร์ฉันต้องออกจากทีม เราส่งไปเรื่อยๆครับผมว่าเราไหวอีเต้นแล้วอีเต้น แล้วมันก็ตีเอออีเป็นลม อีเป็นลมรัวๆดูเหมือนเราต้องส่งแบบตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคน ส่งตัวกิกกี้ไปไอ้นี่มานะครับไปจัดการเอาลุ วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆดีอาร์มาแล้วทุกคนดีอาร์มาดีอาร์มาดีอาร์มาดีอาร์ไปครับ ยาครับโอเคสวย เยี่ยมครับ เย้ ต้องเปลี่ยนดีอาร์ออกทุกคนดีอาร์มันโดนตีแล้วเป็นลมเลยแล้ว cooldown นานด้วย มาครับทุกคนผมมาแล้วครับลุยกันเลย มาเปลี่ยนทีมเปลี่ยนตัวมานิดหน่อยนะครับ เอานี่มานะครับเจ้าตัวชื่อยาวไม่เคยจำชื่อได้ หมาดำมาก็ส่งแคนแคนไปเอาเงินครับโอ้โหไม่ได้เงินด้วย combo เราโคตรจะเยอะครับอ่านชื่อไปได้ทีนึง มันชื่อว่า โคตุชิมารุชื่อยาวมาก เฮ้ยเราบอกนะว่าเราจะแพ้เจ้านี่อ่ะไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ครับเราจะไม่แพ้มันเราจะไม่แพ้มันอัพเงินก่อนเลย ขอตังค์เยอะๆครับจะได้ cooldown ไวๆเอ้ยเดี๋ยวได้เงินได้ไวๆเออ มันจะออกมาแล้วบอส มันออกมาแล้ว ค่อยๆครับค่อยๆเล่นค่อยๆส่งตัวไปอิดไปก่อนเลยอิด อิดไปก่อนอิดไปก่อน อิดไปก่อนตามด้วยนี่ คุโนฮามารุไม่ใช่มันชื่อว่าโคซูชิมารุผมโคโนฮามารุแล้ว แล้วผมลืมยิงปืนใหญ่สกัดกั้นสกัดกั้นไม่ให้มันตี โอ้ยิง เออง้างมาเพิ่มเพื่อเวลาง้างอุ้ยแล้วต่อยไม่โดนด้วยแฮะ ผมเอารู้ต่อยโดนตัวเดียวเมื่อกี้ ตีโครู้ให้ตายแล้วทุกคน ฉันเชื่อมั่นในพวกนายหมีแคนแคนและของเพื่อน ไม่เอาแล้วครับอินนักเต้นมาแล้วอินนักเต้นมาแล้ว อินนักเต้นจัดการแล้วอินนักเต้น ฉันเชื่อฉันเชื่อมั่นในแก อินนักเต้นน่าจะเป็นลมอินนักเต้นเป็นลมเรียบร้อย เราแย่อยู่ทุกคน วิ่งอย่างสกัดกั้น เออ จบ โดนไปดิ เรียบร้อยครับทุกคนชนะ เอ็ก พี ไม่ใช่ดัมเบลสองอัน ไปกันต่อครับแคตามินกดต่อเลย เล่นให้จบไปเลย ด่านระดับเก้าครับ ก็แย่ระเวลเก้าเลเวลเก้าครับ ด่านสิบดาว ผมลองเปลี่ยนทีมมาครับทุกคน อ่ะมีมิชิวหน่อย ไม่งั้นเราไม่ไหวนะครับ ไม่มีมิชิวเลย เราโดนหมาจัดการแบบง่ายดายเลยอ่ะ มีคนไปตายแทนครับอย่างน้อย นี่ไงมันตีตัวทีละตัวจริงด้วย ต้องมีมิชิวครับ ต้องมีมิชิว ต้องมีมิชิว แต่เงินเราได้ไม่ทัน โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ครับ โอเคครับ เงินเรา เงินเราเริ่มมีแล้ว ขารู้จะออกมาแล้ว ขารู้จะออกมาแล้ว ลองฆ่าเจ้านี่ให้ได้ครับ เจ้านาค เอาเงิน โอเค โอเคครับ มีเงิน มีเงิน มีเงินมัน ออกมาแล้ว ขารู้ตีเวิร์ด โอเค ขารู้ตีเวิร์ด รอ รอขารู้ตีครับ โอเค นี่ไป อิดไป ตีรอบที่หนึ่ง โอเค สวย รอบสองเรายิงปืนใหญ่สกัดครับ ยิงปืนใหญ่สกัด โอเค ตายแน่นอน โอเค ไม่เป็นไร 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 ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคครับ Kaoru ตีไม่โดนเจ้านี่เราครับ โคโนสีดำ โคโนสีดำ ตีโดนแล้วตายเลย ไม่นะ โห ตึงอันนี้ ตึงครับ แต่อย่างดีที่เรามีมิชิวครับ การที่เรามีมิชิวมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยทุกคน มีมิชิวแล้วสบายขึ้นเยอะ อีผมว่าเราไหวอยู่ ไปครับ แคนแคน ไม่แคนแคน อีสเต้นครับ เรายิงสกัดกั้นเลยครับ ยิงสกัดกั้น โอเค โอเคครับ ไม่เป็นไร ข่าวรู้ตาย สวยทุกคน ชนะแล้ว ลุยลุยลุย เรียบร้อยครับทุกคน เลเวลเก้า ผ่านไปได้ โคตรตึงอ่ะด่านเนี้ย แต่มันจัดเลยนะครับ สนุกมากเลย อันนี้โคตรสนุก ไปกันต่อครับ กดแคตามินเลยนะครับ ทุกคนลุยเลย ด่านนี้ครับ เลเวล max ระดับสิบเอ็ดดาวทุกคน ผมไม่เคยเล่นระดับสิบเอ็ดดาวมาก่อนเลย ในชีวิตนี้ ได้ rare ticket ครับ ต้องเล่นครับทุกคน ได้ rare ticket เริ่มมาเราต้องจัดการเจ้าหมานี่ครับ แคนแคนลุย แคนตีได้ไหมเนี่ย ไม่ตายด้วยครับ โอเค แคนแคนตายครับ แคนแคนไม่ตายไม่มาตาย เออ ไม่แคนแคน โห มันเริ่มตึงทุกคน เริ่มตึง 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 มันยากมากด่านนี้ แต่ผมจะสู้จนสุดใจ ผมจะไม่ยอมแพ้ครับ ผมจะไม่ยอมแพ้ รับกระเป๋าตังค์ครับ กระเป๋าตังค์สำคัญมาก อุ๊ย อีต้องไปแล้ว อีต้องไปแล้ว ไม่งั้นตัวหน้าเราตีบ้านเราแตกแน่ ต่อยแล้วไปครับ ต่อยแล้วไป เคลียร์ให้หน่อย เคครับ เค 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 ต่อยแล้วอีสครับ ต่อยแล้วอีส ต่อยแล้วอีส ขาวรู้เตรียมง้างหมัด ยิงครับ โหแตกหมดเลย อย่า ไม่ โอ้โหทุกคนบ้านเราแตก ผมว่าผมต้องทีมต้องเอาทีมมาเคลียร์ลูกน้องทุกคน มาครับทุกคนกับทีมใหม่ของผมลุยเลย ลุยครับลุยครับจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดครับอยากได้ตัวทองมากๆเริ่มมาครับเอาเป๋าตังค์ ผมต้องมีแม็กอะทุกคนถ้าผมอยากชนะง่ายๆอะแต่ผมไม่มีทุกคน รถไฟโอเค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 ได้เงินได้เงินได้เงิน ตอนนี้คือผมแบบ น่าจะเล่นแบบสุดๆรถไฟชนโอเคโอเคโอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ทุกคน โหมันตี เอล อี อยู่เนี่ย ทำไมตัวหลังโดนด้วยอะ หรือมันตีเร็ว โอเคครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว รถไฟชน โอ้โหรถไฟชน ได้อยู่ทุกคนเงินเราเต็มแล้วเงินเราเต็มแล้วเงินเราแม็กละเงินเราแม็กละ เงินแม็กครับเงินแม็กเงินแม็ก อิดไปครับ อิดไม่ได้ตีไหมน่ะ โอเคได้ตีสองทีครับ ได้ตีสองทีโอเคสองทีก็ไม่เป็นไรครับ สองทีก็มีหวัง สแปมรัวๆครับสแปมรัวๆ มีชิวเราเยอะครับทุกคนสามตัว น่าจะไหวอยู่ทุกคน สู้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 โอ้ปัญหาคือตัว auto เลยครับทุกคนเจ้าตัวนาคเนี่ย มันดันเราครับ รอตีครับโอเคปล่อยไว้ก่อน โอเคได้อยู่ได้อยู่ครับทุกคน รอบหน้าเรายิงปืนใหญ่ครับ ยิงครับ โอเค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  ได้อยู่ครับรถไฟชนโอเคโอเคโอเค ได้อยู่ครับต้องเคลียร์เจ้าหมาดำไม่ใช่หมาดำจิงโจ้ดำครับ ปืนใหญ่ชนครับไม่ใช่ปืนใหญ่รถไฟชน ไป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  อิสไปครับ อย่าโดนต่อยนะโอเคครับรอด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  รอยิงปืนใหญ่ครับ รอยิงปืนใหญ่ครับยิงครับยิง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 โอเคโอเคโอเค ยื้อเวลาได้ครับโอเคมีชิวครับมีชิวมีชิวเราต้องถอยหลังทุกคน Kaoru ดันเรื่อยๆแล้ว Kaoru ดันมันดันเรื่อยๆแล้วทุกคน Kaoru ดันเราลึกมาก ดันเราโคตรลึกอ่ะ Kaoru ตีแล้วค่อยปล่อยไปครับ โอเคปล่อยไปปล่อยปล่อยปล่อย รอยิงปืนใหญ่ขาดครับ ยิงครับยิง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  โอเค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  ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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  ไม่มีใครออกมาแล้วครับทุกคนไม่มีใครออกมาแล้วเหลือแค่ Kaoru แล้ว ผมมีหวังมันมีแค่หวังกับ Kaoru ครับทุกคนมีหวัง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  Kaoru ตี ตีโอเคโอเคอิดไปว่ะอิดไปอิดไป มีหวังมีหวังครับมีหวังทุกคนมีหวังปืนใหญ่ขาดครับโอเคโอเคโอเค Kaoru ตายทุกคน Kaoru ตายแล้ว เย้ ด่าน level max ครับ เราแค่ต้องใจเย็นๆและมีตัวละครที่ดี ตีบ้านมันตีบ้านมัน เย้ ทุกคนชนะแล้วได้ตั๋วทองแล้วนะครับ rare ticket เยี่ยมเลย โอ้เยี่ยมครับเดี๋ยวไปรับ quest กันนะครับทุกคนได้ขา cat food ด้วย รับ quest ครับ ได้ตั๋วเงินมาอีกหนึ่งอัน เยี่ยม ก็วันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผมครับขอบคุณครับทุกคน